ครับ สวัสดีครับ ช่องวัซ่านะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ แนะนำกล่องนะครับสำหรับดูทีวีนะครับ ออนไลน์ ก็สำหรับใครที่หากล่องสำหรับดูทีวีนะครับฟรีทีวีแล้วก็มีแอปต่างๆ ให้เล่นตามหน้าจอเลยนะครับสำหรับดูทีวีนะครับ หลักๆก็จะมีสองแอปนะครับนี่ครับสองแอปนี้นะครับ ก็เป็นเป็นกล่องของรุ่นนี้นะครับ นี่เลย ให้ดูก่อนนะครับ พอดีเพิ่งได้ของมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะฮะก็ราคาก็ไม่เกินหกร้อยบาทนะครับสำหรับซื้อออนไลน์นะครับ ที่ผมได้มานะ ผมซื้อได้มาห้าร้อยกว่าบาท แต่ก็ไปดูแล้วแต่ร้านกันแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าร้านเขาขายยังไง แต่ผมได้มาห้าร้อยกว่าบาทนี่นี่ครับ เป็นกล่องนี้ครับ Infosat นะครับ เค หนึ่งหกแปด ตอนนี้ก็กำลังมาแรงครับ สามารถดูช่องทีวีต่างๆนะครับ หลายหลายประเทศเลยนะครับของนะครับ มีนะครับ ข้อดีนะครับ เชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ต้องใช้สายนะไม่ต้องเดินสายจานดาวเทียมนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มีช่องต่อจานดาวเทียมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดิมของผมนะครับ ก็เป็นสมาร์ททีวีนะครับ แต่เวลาจะดูช่องฟรีทีวีช่องสามช่องเจ็ดช่องอะไรประมาณนี้ มันดูค่อนข้างยากเปิดให้ดูนะนี่ของเดิมนะครับ มันก็จะมี YouTube นะครับนี่นะครับทีวีเดิม YouTube YouTube ก็ดูได้ปกตินะครับ แต่เวลาจะดูช่องฟรีทีวีพวกทีวีมันดูไม่ได้ ต้องเชื่อมแผงเชื่อมเสานะครับเท่านั้นถึงจะดูได้นะครับ ซึ่งผมเคยซื้อซื้อเสาตัวเล็กๆมานะครับ มันก็จะมีปัญหาค่อนข้างยากนะครับเวลาจะดูนะครับ ต้องเดินสายออกนอกบ้านนะครับ เพราะว่าในบ้านมันเสาสัญญาณเล็กๆ มันไม่ผ่านนะครับ ตัวนะครับตัวบ้านนะครับ ตัวคอนโดที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ครับตรงนี้ ก็มีเสาสำหรับเสียบเคเบิลนะครับ แต่มันก็ใช้งานไม่ได้ มีสายมาให้แต่ไม่มีปลายสายก็ว่างเปล่าครับ ที่เขาแถมมาให้ก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีกับวิธีการต่อนะครับของกล่องรุ่นนี้นะ นี่นี่นี่เขาจะมีคู่มือมาให้นี่ สามารถต่อได้ทีวีทุกรุ่นนะครับ ทีวีรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้หมดนะครับ จะเป็นนะครับสมาร์ททีวีหรือพวกทีวีรุ่นเก่าธรรมดานะครับ ตัวกล่องนะครับ ที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้ จะมีเสารับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ให้มาตัวหนึ่งแล้วก็ให้กล่องมาแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์จะเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์สำหรับใครที่อยากแปลงนะครับ ไปใส่รถยนต์ดูรถยนต์ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็กลับไปดูช่องเก่าที่ผมใช้ของ พี เอส ไอ นะครับ ที่ว่าแปลงใส่รถยนต์ทำเหมือนกันครับ แต่รุ่นนี้ครับ ดีกว่า พี เอส ไอ เยอะครับ พี เอส ไอ คิดสายไปเลยครับไม่แนะนำแต่รุ่นนี้ราคาถูกกว่า ใช้งานดีกว่า พี เอส ไอ ครับแล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับต่อทีวีรุ่นใหม่นะครับต่อช่องหนึ่งสำหรับทีวีรุ่นเก่านะครับ อันนี้ สำหรับทีวีรุ่นเก่าให้ซื้อสายแบบนี้มานะครับ สายต่อ เอ วี นะครับที่ไม่มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ใช้งานได้ด้วยกันเนี่ยมีพอร์ตให้เสียบอยู่ข้างหลังนี้ครับ รองรับทุกรุ่นนะครับสำหรับใครที่อยากใช้สายแลนนะครับก็ตอนซื้อก็เรียกเอานะครับว่าจะเป็น สาย Wi-Fi หรือว่าเป็นสายสำหรับต่อสายแลนนะครับมีสองอย่างให้เลือกนะครับ ตอนซื้อก็เลือกดูให้ดีนะครับ สำหรับผมต่อแบบนี้ นะดีครับประหยัดพื้นที่เดินสายไฟไม่เกะไม่รกรุงรังเราเสียบแค่ปลั๊กตัวเดียวต่อ Wi-Fi ดูได้เลย ไม่ต้องมาเดินสายจานดาวเทียมอะไรให้วุ่นวายโอเคครับถ้าเราเชื่อมกล่องนะครับทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับก็สิ่งแรกนะครับ เข้ามาหน้าจอนี้เข้ามาหมวดดูจานดาวเทียมทั่วไปนะครับ ก็กดที่รีโมทนะครับมันจะมีคำว่า นะครับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้กดไปทีหนึ่งแล้วก็มาเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับถ้ามีอันไหนก็ใช้ไปเชื่อมไปของผมเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็ กด exit ออกไปเลยนะครับเสร็จแล้วถ้าเชื่อมต่อนะครับดูสังเกตมุมขวานะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าก็ นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ามันจะมีรูปสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ขึ้นมา อันนี้ถือว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วแล้ววันที่วันเวลาอัปเดตนะครับ นี่ครับบาร์โค้ดตรงนี้ สามารถเอามือถือไปสแกนแล้วก็ควบคุมผ่านมือถือได้นะครับ มือถือที่จะควบคุมได้ก็คือต้องใช้สัญญาณนะครับ Wi-Fi ตัวเดียวกันนะฮะ ที่อื่นใช้ควบคุมไม่ได้ครับโอเคเพราะจบตรงนี้ ถ้าเชื่อมต่อสัญญาณอะไรเรียบร้อยครับกดไปที่อันแรกครับแอปแรก Infosat นะครับ คือแอปที่เขาให้มาก็ประมาณนี้ครับมี สี่ห้า แอปนะครับ ก็ดูก่อนนะ Infosat กับนะครับ Live ที วี ก็เป็นแอปที่ดูทีวีนะครับ ตัวนี้ Live Sport ที่ผมเข้าดูเบื้องต้นน่าจะเป็นรายงานผลนะครับไม่มีอะไรรายงานผลกีฬาอะไรต่างๆนี้ก็เป็น YouTube ที่ให้มาครับ เป็นแอปรวมเกี่ยวกับช่อง YouTube อะไรต่างๆที่รวมกันนะครับ นะครับก็อันนี้จะเป็น Movie ก็ช่องดูหนังในสองช่องนะครับช่องสำหรับดูหนังอันนี้ผมชอบมากครับที่ผม ซื้อมาก็ตกใจมากครับสำหรับใครที่คอดูหนังเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะเดี๋ยวไปดูแอปทีวีก่อนครับที่ผม จะอยากมาแนะนำครับก็ แอปทีวีจะมีสองอันนะครับ นะครับกดเข้ามาก็ประมาณนี้ครับไวนะครับค่อนข้างไว ถ้าใครที่ใช้จานดาวเทียมอยู่นะครับ
จัดส่งทั่วประเทศถึงหน้าบ้านลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
แล้วก็เลื่อนดูช่องได้เลยครับ นี่นะครับก็ใครที่ใช้อยู่ ไอตัวเก่าที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับเป็นทีวีดิจิตอลนะครับมันก็การเปลี่ยนช่องอะไรก็ช้ากว่าตัวนี้ สำหรับตัวนี้ผม ค่อนข้างว่าไวนะครับฟรีทีวีดูได้ปกติครับ
ลูกเจ้ามันเป็นปีศาจ
ประมาณนี้
จำได้ปะ
ใครอยากดูช่องต่างๆก็กดตรงกลางนะครับ ตัวโอเคนะครับ ก็จะมีช่องเลื่อนให้ดูครับ ว่ามีช่องอะไรบ้างประมาณนี้นะฮะ
ไมโอช้อปปิ้
นะครับ
งและนี่คือเดือนของคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจัดเสื้อชั้นในรุ่นขายดีที่สุดนะคะ
สามารถตั้งช่อง รายการโปรดไว้แรกๆได้นะครับ โอเค เรามาดูแอปต่อไปครับ
ซาบีน่าแฮปปี้บาร์นิวบาเลสค่ะนี่คือ
กดออกที ก็ไปดูที่ไลฟ์ทีวี ก็ประมาณนี้ครับ กดตรงกลางนะครับ ช่องที่เราเปิดไว้ล่าสุดเลยขึ้นมานี้สามเจ็ดมีเหมือนกันนะ
ทศพลน่ะก็จะเป็นพ่อม่ายเนื้อหอม
เราอยากดูแบบ หลายๆประเทศนะครับ มันจะมีนะให้ดูนะครับช่องไหนเพื่อนบ้านนะครับพม่าลาวนะฮะ เขมรเวียดนามมีหมดนะครับ กด ปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่มสีแดงที่รีโมทนะครับ ตามที่หน้าจอเขาบอกให้นะครับ กดทีนึงครับเรียกโซนนะครับ ว่าเราจะดูโซนไหนนะ ก็ประมาณนี้ เห็นไหม ไทยอะไรเนี่ยมีหมดนะครับ
สบายดีเด้อไอ้เด้อยังทำแข่งกันกับประเทศกยาเออ
ก็มาดูแอปถัดไปนะครับ ตัวนี้ Live Sport นะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่ผมดูในก็เป็นรายงานผลนะครับ ไม่มีอะไร รายงานผลทั่วไป รายงานผลกีฬา ก็ YouTube ครับ สำหรับทีวีรุ่นเก่าที่ไม่มี YouTube นะครับ ก็เข้าดูได้เหมือนกัน ข้อดีของตัวนี้นะครับ ดู YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ ไม่เหมือนเราซื้อพวกกล่อง Android มาครับ Android มา จะมีโฆษณานะครับเนี่ยเขาก็ดูให้ดูอย่างรายงานผลนะครับ พวกสมาร์ททีวีที่ดูผ่าน YouTube
Arsenal to get us underway then, and
กล่อง Android ต่างๆครับ มีโฆษณาครับ ตัวนี้ไม่มีโฆษณาให้
pre-season game number three
นะครับเวลาเราดู YouTube
has started
กล่องนี้เนี่ยข้อดีของมันนะครับ
in Los Angeles. Long ball forward and an early introduction for Leny Yoro.
ข้อดีของกล่องรุ่นนี้ สามารถดูได้เหมือน YouTube Premium เลยครับ ดีไหมครับ โอเคครับถัดไป
It's a tough
ก็ นะครับ แอปตัวนี้ก็เป็นศูนย์รวมนะต่างๆนะครับ ของ YouTube อยากดูหนังนะ หนังที่กำลัง ฮิตใน Netflix นะครับ ก็มีนะครับ ทุกอย่างครับซื้อขาดทีเดียว ซื้อกล่องจบออนไลน์นะครับ ไม่ได้เสียรายเดือน ไม่ได้เสียรายเดือนเพราะว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถดู หนังดูทีวี นะอะไรหลายๆอย่างได้นะครับ ผมเลยอยากจะมาแนะนำพอดีใช้งานแล้วถูกใจขนาดเพิ่งซื้อมาครับ เพิ่งได้รับของมาวันศุกร์นี้เองครับ อันนี้วันหยุดนะครับ มีเวลาเลยมา อัปเดตนะรีวิวให้ดูนะเนี่ยประมาณนี้ครับ หนังนี้ครับกำลังดังใน Netflix นะครับอันดับหนึ่งของ Netflix เลย หนังไทยนะครับ โอเค ไปต่อกับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ นะครับเขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เรียกสังเกตด้านซ้ายล่างนะครับ เวลาเราจะทำอะไรนะ มีมันจะมีประเภทมีหมวดมีอะไรก็กดปุ่มตามที่รีโมทนะครับเนี่ยจะมีหมวดให้เลือกนะ ดูอะไรนะครับ โอเคไปต่อที่แอปดูหนังครับ นี่ครับ Movie แต่ตัวนี้ก็เหมือนกันครับจะมีหนังให้เลือกนะครับหนังไทย หนังฝรั่งหนังเกาหลีหนังญี่ปุ่น หนังจีนการ์ตูนนะครับต่างๆมีให้ดูครับ นี่ครับเข้าไปที่หนังไทยก่อน เป็นไงครับ หนังที่ฮิตหนังใหม่นะครับที่มีก็ก็ขึ้นพศให้ดูนะครับว่าอันไหนใหม่อันไหนเก่านะครับ เห็นไหมดูได้ครับฟรี ไม่มีโฆษณาไม่ต้องไปโหลดแอป Netflix เน็ตอะไรมาดูนะครับเน็ตพวกนั้น ถ้าใครซื้อกล่อง Android นะครับสำหรับดู Netflix ต้องเสียรายเดือนนะรายอินเทอร์เน็ตรายเดือนแอปอีกนะครับ ตัวนี้เข้าดูฟรีได้เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องแรกนะครับ พี่นาคสี่ เพิ่งมานะครับที่กำลังดังใน Netflix ตัวนี้นะครับ อันนี้จะโหลดช้าจะเร็วขึ้นอยู่อินเทอร์เน็ตเราด้วยนะครับเราซื้อขาดฟรีทีเดียวจบนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคแต่ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวตีลิขสิทธิ์หนังครับ หนังฝรั่งก็มีนะครับ ใช่ครับมันก็จะมีหนังเก่าหนังใหม่ปะปนไปนะครับก็ สังเกตว่ามีกี่เรื่องก็มี หกสิบห้าเรื่องนะครับก็ให้เราเลือกหาดูนะครับว่าจะดูเรื่องไหน คอหนังเกาหลีนะครับซีรีส์ครับ ประมาณนี้ครับมีหมดนะครับ โอเคไปดูแอปถัดไปครับทำไมนี่ตัวนี้ครับ ดูครับดูแอปนะฮะ จะมีแอปดูหนังต่างๆที่กล่อง Android มีที่พวกที่เป็นสมาร์ททีวีนะครับมีมาให้แต่ข้อดีของกล่องนี้นะครับดูฟรีทุกแอปไม่ต้องล็อกอินเข้านะครับสามารถเข้าดูได้เลย ดีไหมครับฟรี เราซื้อกล่องขาดนะฮะซื้อกล่องทีเดียวจบไม่ต้องเสียรายเดือนเพิ่มนะ สมาร์ททีวีผมย้ำนะครับสมาร์ททีวีกล่อง Android ที วี เราซื้อมาติดเพิ่มเหมือนกล่องตัวนี้ พวกนั้นต้องเสียรายเดือนอีกครั้งนะครับโอเคเราเข้าดู Netflix ครับ เห็นไหมครับนี่ Netflix ที่มานี้อันไหนที่กำลังเล่นอยู่ใน Netflix ตัวนี้ครับมันจะขึ้นคำว่า อี พี สอง อี พี สิบสี่ คือตอนนี้เขายังฉายยังไม่หมดทุกตอนนะครับ ส่วนไหนที่ฉายจบแล้วก็จะเขียนว่าจบ นะครับก็คือเราสามารถดูได้จนจบเรื่องนะประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ย Sweet Home สามนะครับ ก็ตอนนี้จบใน Netflix แล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าดูได้นะครับ ก็เวลากดเข้าไปทีนึงนะครับ มันจะมีตอนให้เราเลือกต้องการอยากดูตอนไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ผมดูตอนที่สามเลย ใน Netflix นะครับ ต้องเสียรายเดือนตัวนี้ซื้อกล่องมาดูหนัง ฟังเพลง ดูทีวี จบ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเสียแต่ว่ารายเดือนอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งาน ประมาณนั้นครับ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่อินเทอร์เน็ตแล้วขึ้นไฟล์ที่เขาแนบมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถนะครับ สามารถกรอได้นะครับ
그때 죽이지 않은 걸 다행이라고 생각해.
นี่ครับ ดูได้นะครับ ฟรีไม่มีรายเดือน
만 나게 됐으니까.
โอเคนะครับ
네 말대로 서이경이 살아나.
ดูแอปอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นก็เขาให้เลือกให้เหมือนเดิมครับ มีโลโก้นะครับ ซีรีส์ภาคไทยนะครับ ซีรีส์ไทย ซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ มีทุกอย่างมีพวกพวกนี้เข้าดูฟรีนะครับผมเข้าดูเบื้องต้นดูดูทุกอย่างเลยครับ ดูได้หมดนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ คือผมไม่ได้โฆษณา ไม่ได้ลิขสิทธิ์อะไรจากกล่องนี้นะครับ พอดีใช้งานแล้วถูกใจก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ หากล่องสำหรับดูทีวีฟรีออนไลน์นะครับ ที่ที่บ้านนะครับ ที่ใช้งานแล้ว มันไม่มีสัญญาณนะครับ มันหาไม่ได้ เวลาใช้งานนะครับ อย่างใครซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับ บางที เขาอาจจะไม่ได้แถมมาให้นะครับ ตัวเสียบนะฮะถ้าที่ไหนแถมมาให้โครงการไหนแถมให้ก็ดีนะครับสำหรับโครงการที่ผมซื้อมาเขาไม่แถมครับ มีพอร์ตมาให้นะครับ มีสำหรับต่อ แต่เราต้องไปเสียเงินจ้าง ทำเงินนะเสียเงิน จ้างเขามาทำอีกนะครับ ต่อสายต่อแผงดิจิตอลนะครับ ต่อทีวีดิจิตอลถึงจะใช้งานได้ ผมเลยหาวิธีแบบที่ ไม่รกรุงรังนะครับพอต่อใช้งานแล้วประหยัดนะครับแค่เสียบสายปลั๊กนะครับ ก็ เชื่อมกล่อง ไม่รกหูรกตานะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ตอบโจทย์นะครับสำหรับใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูจากทีวีฟรีทีวีพวกต่างๆดูได้ แล้วก็ดูหนังได้ใช้นี้ผมก็คิดว่าคุ้มแล้วครับถูกใจครับเลยมาแนะนำว่าสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ